เด็กๆแสดงความตื่นเต้นเมื่อได้เห็นตัวเงินตัวทองในน้ำ แต่หลายคนเข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นคือจระเข้ ส่วนเด็กอีกสามคนนี้เรียกตัวเงินตัวทองว่ามังกรทอง
ตัวมังกรทอง
มังกรทอง แล้วเรากลัวไหม
กลัว
กลัว กลัวเพราะอะไร มันน่ากลัว มันตัวใหญ่
มังกร
มังกร
มังกรทองดิไอ้นี่มังกรอย่าง
มังกรทอง เราเรากลัวไหม เห็นแล้วทำไมถึงกลัวคะ
ตัวมันใหญ่
ตัวมันใหญ่ กลัวมันทำอะไร กลัวมันกัดเหรอ กลัวมันกัด
เมื่อวานหนูให้มังกรทอง
เหรอ เห็นที่ไหน
ด้วยน้ำ
เห็นในน้ำ แล้วเราเห็นแล้วเราเราเป็นยังไงบ้าง
เห็นน่ากลัว
น่ากลัว น่ากลัว ตัวมัน
ตัวมันใหญ่
ตัวมันใหญ่
แม้รุ่นใหม่วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยังรู้สึกว่าเมื่อพูดถึงเฮียนึกถึงที่มงคล หากมีการทำกระเป๋าของตัวเงินตัวทองก็เลือกที่จะไม่ใช้
ความอัปมงคลนะคะ มันดูไงไม่รู้ดูไม่ไม่ดี หนูคงไม่ซื้อค่ะพี่
เพราะอะไรคะ
มันหนังมันดูยังไงไม่รู้หนังมันไม่สวยอะค่ะ
ก็นึกถึงความไม่ดีอะค่ะ เรื่องโชคร้ายอะไรแบบเนี้ยไม่กล้าค่ะมันดูไม่น่าใช้ มันดูแบบไม่น่าถืออะค่ะ มันไม่เหมือนหนังจระเข้
ความอัปมงคลค่ะ ก็น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าก็ชื่อมันก็แบบบ่งบอกก็กล้านะคะ แต่ว่าก็แต่ว่าไม่ชอบแต่ว่าก็กล้าใช้นะคะ
แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเงินตัวทองคือสิ่งอัปมงคล เพราะเป็นเพียงชื่อที่คนตั้งให้เท่านั้น
เราไม่เคยนึกว่าเขาเป็นอะไร ก็เหมือนแบบจระเข้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบสิ่งที่ดีๆ แล้วก็พูดไปเวลาเขาขึ้นมาแล้วบอกเออดีนะหอบเงินหอบทองมานะ ขายดิบขายดี ก็ต้องมีคนใช้คนไทยอย่างนี้แบบมันก็ของใหม่ๆไม่เกี่ยวกันนี่ใช่ป่ะ
แล้วถ้าเป็นป้าป้ากล้าใช้ไหม
ใช้ให้ฟรียิ่งใช้
บางคนที่คนเก่าเขามาเขาก็เรียกว่าตัวเงินตัวทองอะไรนี่ไงเขาก็มันเป็นมงคลหน่อยถ้าบางคนเด็กเห็นเนี่ยแล้วก็ตัวเหี้ยบอกพูดตัวเงินตัวทองมันจะดีอะไรอย่างเงี้ยคล้ายเคียงกันนะแต่ว่าจะมีคนรู้แบบว่ามันแบบว่าเป็นหนังจระเข้มันจะสวยกว่า
คือจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นความเชื่อเนาะ จริงๆแล้วผมว่าไม่มีอะไรหรอกแต่คราวนี้เป็นความเชื่อของคนไทยใช่ไหมครับ อาจจะเชื่อว่าเฮ้ยถ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยขึ้นบ้านหรือถ้าพบเจอเนี่ยจะนำความไม่เป็นมงคล นะครับมาสู่ตัวเราเพราะนั้นเราก็จะ ไม่อยากพบเจอตัวเนี้ยสำหรับความรู้สึกของผมผมกล้าใช้ เขาบอกแล้วผมผมผมไม่เชื่อไงมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าใช่ไหมครับ
แม้จะเป็นชื่อที่ถูกอุปโลกขึ้นมาเพื่อใช้เรียก แต่เมื่อฟังความรู้สึกของคนไทยหลายคนที่มีต่อตัวเงินตัวทอง ก็สะท้อนได้ว่าคำว่าเหี้ยในความคิดของคนไทยยังหมายถึงสิ่งที่ไม่เป็นมงคลที่อาจนำสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต